ภาพที่เราเห็นชินตาในช่วงก่อนปีใหม่คือการชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาลเผด็จการและเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญจนเลยเถิดของกลุ่มราษฎรในประเด็นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก่อนจะอ่อนกำลังเพราะขาดความเป็นเอกภาพในการบริหารจัดการและถูกเล่นงานจากเจ้าหน้าที่รัฐด้วยข้อหาต่างๆจนห่อเหี่ยวแกนนำต้องขึ้นศาลกันเป็นว่าเล่นก่อนจะกลับมามีกระแสอีกครั้งด้วยการโหนประชาธิปไตยของเมียนมาที่ถูกกองทัพยึดอำนาจมาจุดไฟแห่งการชุมนุมของบ้านเราให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งและจัดการประท้วงคู่ขนานกันไปราวกับเป็นเรื่องเดียวกันและมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แสดงออกมาเหมือนกันบางอย่างเห็นในไทยก่อนเช่นชูสามนิ้วบางสิ่งชาวเมียนมาก็เริ่มก่อนจนไม่อาจบอกได้ว่าใครคือต้นแบบหรือใครเลียนแบบแต่ก็ไม่แปลกเพราะโลกยุคนี้โซเชียลมีเดียทำให้ทุกเหตุการณ์สามารถส่งต่อสื่อสารเชื่อมโยงถึงกันได้อย่างง่ายดายและจากการถามกลุ่มผู้ชุมนุมฝั่งไทยที่ไปรวมตัวที่สกายวอล์กวันก่อนที่นัดกันนำหม้อนำไม้ออกมาตีตามแบบอย่างชาวเมียนมาทำก็ได้ความว่าเพื่อขับไล่เผด็จการ สิ่งที่เหมือนกันในเบื้องต้นของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ระหว่างม็อบไทยและเมียนมานั้นบ่งบอกถึงการรวมพลังแสดงอารยะขัดขืนอย่างชัดเจนแต่การยืนระยะของทั้งสองม็อบจะยังคงเหมือนกันได้อย่างนี้ต่อไปหรือไม่นั้นน่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะในอดีตม็อบไทยยืนระยะยาวนานไม่ได้ต้องจบลงด้วยการใช้กำลังโดยตลอดขณะเมียนมานั้นมีประสบการณ์ต่อสู้แบบอารยะขัดขืนที่ล้นเหลือมีผู้นำจิตวิญญาณที่ชัดเจนกว่านั่นคือองซานซูจีแต่ม็อบไทยไม่มีเพราะแอบอยู่หลังนักศึกษาไม่กล้ามานำเองส่วนนักการเมืองไทยนั้นก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยจุดยืนไม่หนักแน่นเหมือนเพื่อนบ้านขณะที่เมียนมาเคยแสดงให้เห็นแล้วว่าการประท้วงเพื่อประชาธิปไตยเพื่อองซานซูจีที่มีมาอย่างยาวนานร่วม ยี่สิบ ปีนั้นเคยประสบความสำเร็จรัฐบาลสล็อกของผู้นำทหารที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนต้องยอมแพ้มาแล้วยอมปล่อยตัวองซานซูจีและยอมถ่ายโอนอำนาจมาเป็นกึ่งประชาธิปไตยมีรัฐธรรมนูญมีการเลือกตั้งดังนั้นเวลานี้คงตอบไม่ได้ว่าม็อบไทยกับเมียนมาที่มีการแสดงออกคล้ายกันอยู่ในเวลานี้ใครลอกเลียนแบบหรือใครเป็นต้นฉบับของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในย่านอาเซียนได้ดีกว่ากัน